อ่า อันนี้นะครับ ผมโมแล้วนะ เปลี่ยน อ่า ผมใส่ R เข้าไป ทีแรกจะหาร้อยโอห์มนะครับ มันไม่มีก็เลยเอาต้องเอาร้อยห้าสิบมาขนานฝั่งไฟลบนะครับ เอาร้อยห้าสิบโอห์มมาขนานตัวเดิม ก็ความถี่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เวลาลงน้ำจะอยู่ที่สองร้อยกว่าเฮิรตซ์นะครับ สองร้อยสี่สิบราวๆเนี่ย เท่าที่ไปวัดมาเมื่อกี้นะ ก็กำลังดี ถ้าลงน้ำแล้วอยู่ที่สองร้อยกว่าเฮิรตซ์ใช้ได้ครับ แต่เวลาลอยเงี้ยลอยโลดเนี่ย มันจะอยู่แค่เก้าสิบกว่าเท่านั้นนะครับ อยู่ที่เก้าสิบหกนะครับ ถ้าเดิมๆมันอยู่แค่แปดสิบเองนะครับ ไฟก็เบาๆ สองร้อยสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ก็ดึงลอยดี ใช้ได้ ดีว่าของเดิมฮะของเดิมไม่ค่อยอยู่ อันนี้ดึงลอยเลย ส่วนอื่นไม่ได้แก้เลยนะครับ แก้แค่วงจร แค่ อ่า ผมขนาน R เข้าไปแค่นั้น ขนาน R เพิ่มเข้าไป แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรต่อเลย ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะ ว่าจะเปลี่ยน C แต่ยังหาไม่เจอไม่รู้ไปหมกไว้ไหนนะครับ เหลือ C ตรงอ่าค่า ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ ของเดิม ผมจะหาค่าอื่นมาแทน ว่าอันเนี้ยความถี่มันยังต่ำอยู่ เวลาเราลอยโหลดนะ อยากได้สักร้อยเฮิรตซ์นะครับ อยู่แค่เก้าสิบหกนะครับ มิเตอร์ผมจะเริ่มรวนๆแล้วสายไม่ค่อยดีเลยอยู่เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดแล้วแล้วสายมันไม่ดีนะ อยู่ราวเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดแล้วนะ ก็จะมีความร้อนเพิ่มมานิดนึง เวลาเราเอาไปใช้งานนะ ก็อยู่ดี ถือว่าใช้ได้ โมแบบง่ายๆ ก็เหลือเพิ่มไดนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ใส่ก็คือเพิ่มได ตอนนี้แค่ไปลองเรื่องความถี่เฉยๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ